วันนี้นะคะก็พอเรียนออนไลน์เสร็จใช่ไหมเราก็พาน้ำใจออกมาที่สนามของหมู่บ้านนะ แต่ว่าในมาตรการของหมู่บ้านเขาก็ยังให้เด็กๆอ่ะคือเว้นระยะห่างแล้วก็ใส่แมสนะคะ ฉะนั้นเราก็จะไม่พยายามไปรวมกลุ่มกันนะเด็กๆก็จะเล่นเป็นแต่ละจุดไม่ให้ใกล้ๆกันเนาะ น้ำใจวันนี้เรียนหนังสือเป็นไงบ้าง
ก็
วิชาไหนที่แบบหนักมากที่สุดที่หนูคิดว่ามันแบบ
วิทย์คำนวณ
มัน วิคำนวณที่ใช่
วิทย์เทคโน
อัลกอริทึมนะใช่ไหม
ใช่นะ
เพราะวันนี้เขาเรียนเกี่ยวกับ flowchart ใช่ไหมน้ำใจ อย่าว่าแต่ลูกเลยแม่เองยัง คือเราอ่ะต้องช่วยเขาใช่ไหมเวลาตอบคำถามหรือว่าทำแบบฝึกหัดใช่ไหมแล้วก็เลยรู้ว่า
ขอเล่นก่อน
มันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะการเรียนทุกวันเนี้ย ก็ต้องปรับจูนเข้าให้กับยุคสมัยแม่เองก็ต้องเรียนรู้ไปควบคู่กับเขาด้วยอ่ะเพราะว่า มันจำเป็นต้องปรับอ่ะเนาะยุคสมัยมันเปลี่ยน
หนึ่งสอง
พอพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะเพราะว่า นะ